จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิพาเขามาเบิ่งในสวนเด้อเพื่อนเด้อ สิพาเขามาเบิ่งว่าช่วงหน้าฝนนี่มีผลผลิตอิหยังที่ออกจำหน่ายได้เนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนมาเบิ่งม่วงก่อนนะจ้ะเนาะ จักพันธุ์อิหยังเด้อท่านเพื่อนเด้อ ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้ะ แต่ก็บ่ฮู้ชื่อพันธุ์เขาดอกจ้ะเนี่ย ดกจ้ะดกเตี้ยๆนึงจ้ะเนาะ ดกต้นเปื่อนเนาะ นี่เนาะจ้ะนู่นจ้ะ เตี้ยๆต่ำๆจ้ะเพื่อนดกดีจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ นี่คืออีกพันธุ์หนึ่งเด้อเพื่อนเด้ออันนี้ก็ปลูกไว้ หลายต้นคือกันจ้ะดกคือกันเด้อเพื่อนเด้อ อ้วนๆนี่จ้ะจักว่าพันธุ์อิหยังจ้ะ บ่รู้ชื่อพันธุ์เขาเด้อจ้ะแต่ว่าเขาก็ดกจ้ะ อันนี้ก็หลายต้นคือกันเด้อเพื่อนเด้อ อ้วนๆกลมๆคือแอปเปิลเด้อจ้ะเพื่อนเด้อ แต่บ่รู้ชื่อเขาดอกจ้ะ แต่ก็ปลูกไว้ สองสามปีแล้วเพื่อน มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิพาเพื่อนมารับชมนะจ๊ะเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ ผลผลิตอยู่ในสวนนี่จ้ะเนาะ ก็คือออกจำหน่ายได้แล้วเด้อเพื่อนเด้อ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนเด้อจ้ะเนาะสิมีอิหยังแหน่จำหน่ายได้ในช่วงนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในสวนเด้อเพื่อนเด้อ อาจจะมีแสงแหน่นะจ๊ะเนาะ ก็สายๆเด้อเพื่อนเด้อ สามสี่โมงเลยจ้ะ แสงกำลังเข้านะจ๊ะเนาะ คันมีแสงบ่ชัดเจนก็ขออภัยเด้อเพื่อนเนาะ จ้าเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ เข้าสู่หน้าฝนนะจ๊ะเนาะ นี่คือดอกกระเจียวเด้อเพื่อนเด้อเขากำลังโผล่เด้อจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังได้จำหน่ายนะจ๊ะเพื่อนเด้อ ก็ได้เช้าหนึ่งก็ประมาณเป็นคูเด้อจ้ะเพื่อน ก็จำหน่ายไปหลายรอบเด้อเพื่อนเด้อดอกกระเจียวเด้อจ้ะเด้อ ดอกกระเจียวป่าจ้าปลูกไว้ใต้ต้นมะม่วงพอดีเด้อจ้ะเด้อเพื่อนนี่เด้อ ปลูกไว้ใต้ต้นมะม่วงเลยจ้ะเนี่ย เขากำลังออกเลยจ้ะเด้อสุดแนวเลยเด้อเพื่อนเด้อดอกกระเจียวนะจ้ะเนาะ ใต้ต้นมะม่วงจ้ะเป็นแถบเป็นแนวนะจ้ะดอกกระเจียวสุดเลยนะจ้ะเพื่อนเนาะ ใต้ต้นม่วงแน่ใต้ต้นกล้วยแน่นะจ้ะเนาะเพื่อน มันมีกระเจียวป่ากับกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งเด้อเพื่อนเด้อได้จำหน่ายเด้อจ้ะเด้อ เก็บไปสามสี่รอบแล้วจ้ะรอบละคุคือกันเด้อจ้ะคุแบบคุใหญ่เติบนะจ้ะเนาะเพื่อนเนาะ บ่แม่นคุน้อยเด้อจ้ะคุใหญ่อยู่ นี่นะจ้ะเนาะเขากำลังแทงหน่อเด้อจ้ะเด้อเพื่อนเด้อกำลังหลายเด้อจ้ะ เป็นชุดเป็นแนวเด้อจ้ะเนี่ยกำลังแทงหน่ออ่อนๆเด้อจ้ะเนาะเพื่อน นี่ก็ใต้ต้นมะม่วงคือกันเด้อเพื่อนเด้อ กำลังเป็นแถวเป็นแนวจ้ากำลังออกน้อยๆเด้อจ้าเนาะเพื่อนเนาะ จ้าใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นกล้วยจ้า นี่นะจ้ะเพื่อนเนาะ อันนี้คืออีกอย่างของผลผลิตนะจ๊ะที่ได้ขายทุกปีเด้อเพื่อนเด้อปลูกไว้หลายปีแล้วนะจ๊ะเด้อ ได้ขายทุกปีแล้วจ้ะ อาจสิมีแสงแน่นะจ๊ะเพื่อนเนาะมีแสงแดดเข้านะจ๊ะเด้อ คันบ่ชัดก็ขออภัยเด้อจ้า กระเจียวนะจ๊ะเนาะกระเจียวขาวเด้อจ้ะเด้ออันนี้กระเจียวป่าจ้ะ ปลูกสุดเลยเพื่อนๆเด้อปลูกสุดแถบเลยเด้อจ้ะเด้อใต้ต้นบักม่วงใต้ต้นบัก กล้วยแน่นะจ๊ะเพื่อน ปลูกไว้ทุกทุกหม่องเลยจ้ะใต้ต้นแก้วมังกรก็มีเด้อจ้ะเด้อ ขยายออกทุกไปทุกหม่องเลยจ้ะเด้อ จ้า นี่คืออีกอย่างหนึ่งของผลผลิตภายในสวนที่จำหน่ายได้แล้วนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ ก็สิมีกล้วย มีบักพร้าว มีหน่อไม้ มีดอกกระเจียว มีเห็ด แล้วก็ผักพายน้อยเด้อเพื่อนเด้อ กำลังสิลงกำลังสิลงแปลงเนาะจ้ะเนาะผักพายน้อยเนาะจ้ะเพื่อน เดี๋ยวคันมีเดี๋ยวคันได้ลงแล้วเดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อเพื่อนเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผลผลิต ภายในสวนคือผักพายน้อยเด้อจ้ะเพื่อนเนาะ ที่ขายอยู่ทั้งปีเลยเพื่อน จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายคนที่ให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ จ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันในคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ